สวัสดีครับเพื่อนๆ FC พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้เฮาสิมาชมพระเครื่องกันครับพี่น้องครับ เป็นพระในตำนาน เป็นพระทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรครับ จนมีคำขวัญว่ามีไว้ไม่จนนะพี่น้องครับ นี่คือ <coughs> ขออภัยครับ นี่คือลีลาเม็ดขนุนครับพี่น้องครับ สร้างในสมัย เพิ่นว่าสร้างในสมัยของสุโขทัยนะครับ คลิปนี้ผมบ่ได้นำมาเพื่อเป็นการซื้อขายหรือว่าธุรกิจนะพี่น้องครับ แล้วก็บ่ได้ชี้ชัดว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊ เฮามาเบิ่ง เฮามาศึกษานำกัน เป็นแนวทางศึกษานำกันพี่น้องครับ บ่ได้การันตีว่าพระองค์นี้เก๊หรือแท้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้องครับ พระองค์นี้เขาเรียกว่าลีลาเม็ดขนุนครับ ตามตำราตามตำนานนี่เป็นพระที่หาได้ยาก มีมูลค่าสูง จัดอยู่ในเบญจภาคีครับ ลักษณะในการเฮาเบิ่งเพิ่นว่า ไอ้ผมบอกตามเซียนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ สิมีแร่ดอกมะขามเห็นบ่ครับ เป็นจุดๆนะ เห็นบ่ครับ แร่ดอกมะขามนะฮะ แร่ดอกมะขามเป็นจุดๆ ตรงนี้พี่น้องครับ แล้วก็มีรอยนิ้วมือพี่น้องครับ สวยงามมากนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักพระละพี่น้องครับ พุทธคุณก็เกี่ยวกับการค้าขายอย่างนะ ขายดิบขายดี โชคลาภ เมตตามหานิยม หรือว่าเกี่ยวกับการคงกระพันแคล้วคลาดนะ ก็ว่าไปพี่น้องเนาะ พุทธศิลป์นี่สวยงามครับพี่น้องครับ เปรียบเสมือนคนเดินก้าวย่างพี่น้องครับ เพิ่นว่านะครับ ลักษณะของพระนะครับ เห็นบ่ครับ มีแร่ดอกมะขามนะฮะ แร่ดอกมะขาม อันนี้ถ้าเบิ่งแล้วสิเป็นแบบเห็นจมูกเห็นตาเลยพี่น้องครับ เป็นพุทธศิลป์สร้างในสมัยของสุโขทัยพี่น้องครับ รอบๆนี่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งตรงนี้ครับ คล้ายๆกับคาบกรุคาบไขนะพี่น้องครับ สวยงามจริงๆพระองค์นี้ครับพี่น้องครับ เฮาเบิ่งดีๆพี่น้องครับ สิบ่เห็นแร่ดอกมะขามนี่เต็มเลยพี่น้องครับ แต่บางเซียน เซียนใหญ่นะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าต้องมี ให้มีเบิ่ง มีเส้น มีเส้นหวายเส้นหยังน่ะ ผมบ่ฮู้จักพี่น้องครับ แต่ความรู้สึกของผมว่าคนสมัยก่อนถึงว่าสิเป็นคนเดียวในการพิมพ์พระสององค์ ผมว่า ผ่านไปประมาณจัก 4-5 นาทีพระก็สิเปลี่ยนไป เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาใส่เป็นไม้เป็นหินแกะหรือหยังล่ะผมว่านะเขาเว้านะ ก็สิบ่คือกันหรอกพี่น้องครับเขาจะไม่ยึดติเรื่องเกี่ยวกับ ตำหนิเนี่ยเป็นไปบ่ได้ นะครับ เพิ่นบอกว่าให้เบิ่งตรง นี่ฮะแขนศอก ที่เป็นสามเหลี่ยมนี่ก็เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีบ่อน ลูกบ่อนว่าซั่นอาจสิเป็นพาเป็นนั่นเป็นนี่เขาแกะนี่ฮะเห็นบ่ครับ อาจจะเป็นพาข้างหลังเนาะ ที่คล้ายๆกับถ้าว่าคนเคยไปเที่ยวทางสุโขทัยสิเห็น รูปลักษณ์ของ พระลีลาเห็นบ่ครับ เคยไปเที่ยวบ่เนาะทางศรีสัตว์เป็นบ่ทางศรีสัชนาลัยล่ะผมเคยไปเที่ยวอยู่ นะครับสิเห็นอยู่นะฮะ เห็นบ่ครับอยู่หน้าวัดวัดหนึ่งอะนะ ก็สิเป็นลักษณะจังซี่นะครับพี่น้องก็สิแกะ เป็นเกี่ยวกับพุทธศิลป์นะพี่น้องเนาะ ยุคนั้นเป็นยุคที่เจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็สิเน้นไปทางการค้าขายเนาะพี่น้องผมว่านะ แต่ผมชอบมากนะพี่น้องครับที่ชอบคือผมบ่มักคือผมบ่ผม มักมีแหล่ดอกมะขาม อันนี้เว้าถึงนะ คนที่ชอบดูพระนะพี่น้องครับแต่ว่าเป็นผู้ที่บ่ชอบก็บ่เป็นหยังพี่น้องครับ เพราะว่าเขาเป็นคนศาสนาพุทธเขาก็ต้อง ไหว้พระไหว้เจ้าเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นรูปลักษณ์นะครับตัวแทนของพระพุทธเจ้านะครับพี่น้องครับ นะฮะ สวยงามจริงๆพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นพระส่วนตัวของผมนะพี่น้องครับ เป็นพระที่หาได้ยากนะครับพี่น้องเพราะว่ามูลค่านี่ สูงครับพี่น้องครับถ้าคนเล่นพระ นะฮะหรือว่าคนที่ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องนี่นะครับ ที่ฮู้จักเลยนะฮะ สแกนเข้าไปจักหน่อยครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆเห็นแร่ดอกมะขามบ่ อันนี้ก็ ผู้ที่เขาศึกษาเขาเรียนเรื่องพระเครื่องเขาสิฮู้จักเห็นไหมครับเป็นหม่อง สิมีคราบกุ เห็นไหมฮะ พระองค์นี้ เป็นพระที่ใส่เปลือยนะฮะพี่น้องครับคือว่าใส่เปลือยเนี่ยเขาจะจับท้องตรงนี้ นะครับจับท้องอยู่ข้างๆนะฮะ ก็เลยถูไปตามเนื้อ นะครับเห็นไหมฮะ รอยของคราบไข ผมบ่ฮู้ว่าที่มีการปลอมบ่ปลอมได้บ่นะครับแลดอกมะขามเฮาก็บ่ฮู้จัก วิทยาการในสมัยนี้นะครับ ผมคิดว่า อาจจะปลอมได้ แต่ว่า ปลอมก็ต้องหลุด เขาใส่หยังปลอม แลดอกมะขามนี่ นะครับเห็นบ่ครับเป็นเม็ดสีแดงๆเต็มตัวพระนะฮะเห็นบ่ครับ แล้วก็เป็นรอยนิ้วมือพี่น้องครับเฮามาศึกษานำกันพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับเป็นรอยกด เพิ่นว่า เป็นฤาษีสร้าง นะครับ เพิ่นว่าในสมัยนั้น หาได้ยากพี่น้องครับ แล้วมีมูลค่าเนี่ย บ่ต้องห่วงเรื่องเกี่ยวกับเมตตา แคล้วคลาดอิหยังพวกนี้นะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาศึกษานำกัน ผมบ่ได้การันตีเด้อว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊ แต่ว่าเฮามาศึกษานำกัน เบิ่งความสวยงามพี่น้องครับ นะฮะ เป็นรอย เห็นบ่ครับ รอยของการแยก การแห้งของพระนะครับพี่น้อง นะฮะ พระองค์นี้ผมใส่ติดตัวนะฮะ มาโดนแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นปู่ย่าตายายเพิ่นผู้ที่ใส่ก่อนเนี่ย เขาเลี่ยมทอง เขาจับทองตรงข้างๆ นะครับ จับทองตรงข้างๆ เงี้ยนะครับพี่น้อง ข้างบนมันหัก ก็เลยแกะทองขายนะครับ เหลือแต่พระ เพราะสมัยก่อนบ่มีสแตนเลสนะ บ่แม่นสแตนเลส พลาสติกนะพี่น้องครับ ที่เขาหุ้ม บ่คือสมัยนี้เนาะ สมัยนี้ไปให้ร้านทองปั๊บ เพิ่นก็วัดพระ เพิ่นก็เลี่ยมจับกรอบให้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ แล่ดอกมาขายไม่เต็มเลยนะครับ เต็มองค์พระเลย แล้วก็มีความสวยสดงดงามมาก ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชม EP นี้ครับ มาศึกษาเรื่องของพระเครื่องเมืองไทยนะพี่น้องครับ เป็นพระที่หาได้ยากยิ่ง และมีมูลค่าสูงนะครับ หลายสิบล้านนะครับ มูลค่าของเพิ่นนะครับ เฮาบ่ได้การันตีว่าพระองค์นี้แท้หรือเก๊นะครับ มันอยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะครับพี่น้อง ชมเพื่อเป็นการศึกษา ชมเพื่อเป็นบันเทิงพี่น้องครับ อย่าไปคิดอิหยังมากมายนะครับ เป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ กุทุ่งเศรษฐีนะครับ เมืองกำแพงเพชร เอาคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ทุกท่านมีความสุข เฮงๆ ปังๆ สวัสดีครับ